ฤกษ์งามยามดีอันเป็นมงคล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ร้านค้าสมาคมแม่บ้านตำรวจของเราค่ะ
โมทิยาเม เมตตายานังนันทิวันโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมัง อปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสะพพุทธานังอาคาปะโตปโมจติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตัง ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิงทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจา
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการโปรยดอกไม้นะคะ โปรยเหรียญโปรยดอกไม้นั่นเองนะคะ
เปิดทางเปิดทางหน่อยครับ
เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ค่ะณโอกาสนี้นะคะ พระคุณท่านพระวชิระยานมุนีนะคะ
กรมพระยาเหล่าทัพ ปลัดกระทรวงกลาโหม กองทัพไทย ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ประธานสภาสตรีแห่งชาติ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันในนามของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้หญิงภรณีมหานนท์เป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดร้านปันรักสาขาโรงพยาบาลตำรวจในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการสร้างร้านปันรักคือความตั้งใจของสมาคมแม่บ้านตำรวจ ที่จะมุ่งมั่นส่งเสริมผลิตภัณฑ์ เมล็ดกาแฟของตำรวจตระเวนชายแดน ให้มีช่องทางในการจำหน่าย รวมถึงการคัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพของแม่บ้านตำรวจนำเสนอแก่บุคคลทั่วไป ซึ่งปัจจุบันร้านปันรักได้เปิดมาแล้วทั้งหมด หก สาขา และสาขาโรงพยาบาลตำรวจเป็นสาขาที่ เจ็ด กล่าวโดยเฉพาะร้านปันรักสาขาโรงพยาบาลตำรวจ เป็นสาขาที่สมาคมแม่บ้านตำรวจมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสาขาที่มีทำเลที่ตั้งอยู่ในกลางของการท่องเที่ยวระดับโลก และเป็นศูนย์อบรมการชงกาแฟที่เป็นมาตรฐานเท่ากันทุกสาขา นอกจากนี้ยังเป็นคลังผลิตภัณฑ์ของตำรวจ แม่บ้านตำรวจที่พร้อมอวดสายตาทั้งชาวไทยและชาวโลก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าร้านปันรักจะสามารถพัฒนาและเป็นที่มีชื่อเสียงให้ประเทศและระดับโลกต่อไป ญาตนะคะ คือการที่สร้างร้านปันรักนี้ขึ้นมา เพราะว่าด้วยความที่เรามีแม่บ้านทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ มีแม่บ้านอยู่ทุกอำเภอ อยู่ทุกมุมเมือง เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ที่สามารถคัดสรรผลิตภัณฑ์ได้ ถึงแหล่งชุมชน เราตั้งใจว่าเราจะช่วยชุมชนเพื่อพัฒนายกระดับสินค้าให้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้จัดการกิจการนี้มาประมาณ สี่ ปีได้แล้วนะ แล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆมากมายที่ทันสมัยน่าสนใจ โดยเฉพาะตอนนี้เรามีศิลปินนะคะ ชื่อดังอย่างคุณครูปานะคะ คุณสมนึกบางนอกมาช่วยเราออกแบบในหลายๆอย่าง เพื่อให้สินค้าเราได้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น พี่หมูอาซาว่า ดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยก็ช่วยกรุณาออกแบบผลิตภัณฑ์ประเภทกระเป๋าและกระโปรงให้เรานะคะ ส่วนพี่เจี๊ยบพิจิตรานะคะ แห่งห้องเสื้อพิจิตราเอง ก็เป็นผู้ที่น่ารักมากมาช่วยเราสอนแม่บ้านเราให้ทำลูกปัดนะคะ สร้อยลูกปัดจากเศษผ้า ก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้นให้กับสินค้าชุมชนของเรานะคะ เพื่อจะนำออกสู่สายตาชาวโลก ที่สำคัญตอนนี้แม่บ้านเราทุกคนเองก็มีความภาคภูมิใจมากที่เราจะได้นำสินค้าของน้องๆเราทั่วทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจเราเอง แล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน เราหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ ที่สามารถที่จะพัฒนาชุมชนไปด้วยกันนะคะ แม่บ้านตำรวจของเรายินดีรับใช้ชุมชน และยินดีสร้างพลังที่เข้มแข็งต่อไปนะคะ เราตั้งใจว่าเราจะพัฒนาสินค้าไทยไปสู่สายตาชาวโลก ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากค่ะ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านเองก็ทำงานที่เป็นทำเกี่ยวกับกรมการค้าส่งออก ท่านมาเห็นผลิตภัณฑ์เรา ท่านก็ยินดีอยากจะพาเราไปดูไบ ซึ่งตอนนี้เราก็พูดเบาๆไว้ก่อน เพราะท่านยังยังไม่ให้บอก แต่เราก็คาดว่าวันหนึ่งเราจะสามารถพาผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งพัฒนาโดยแม่บ้านตำรวจไปสู่สายตาชาวโลกได้อย่างไม่ต้องมีข้อกังขาต่อไปนะคะ ในนั้นก็ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ที่ได้เห็นความสำคัญของการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านตำรวจ และขอขอบคุณพันธมิตรสำคัญของสมาคมแม่บ้านตำรวจทุกท่านที่ร่วมกันส่งเสริม และร่วมแรงใจในการดำเนินงานสร้างร้านปันรักให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณนิภาพันธ์คุณนิภาพันธ์
รวจ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดร้านปันรักสาขาโรงพยาบาลตำรวจในวันนี้ จากที่ได้ฟังการกล่าวรายงานของนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจกับการบริหารงานของสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีสิ่งที่มีสิ่งที่สำคัญก็คือวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการที่จะมุ่งเน้นการพัฒนาและต่อยอด เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำรวจและครอบครัวอย่างยั่งยืน ดิฉันจึงขอชื่นชมและส่งความรักพร้อมความปรารถนาดีมายังแม่บ้านตำรวจทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันก่อสร้างร้านปันรัก ร้านแห่งความรัก ความเอื้ออารี ที่แม่บ้านตำรวจมีให้กันตลอดมา ดิฉันขออำนวยพรให้ร้านปันรัก สาขาโรงพยาบาลตำรวจ เป็นร้านที่มีหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวระดับโลก เป็นร้านที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านตำรวจที่ภาคภูมิใจ และเป็นร้านที่ปันรัก ปันรอยยิ้ม ปันความสุขแก่ตำรวจและครอบครัวตลอดไปค่ะ
ค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดร้านปันรักสาขาที่หนึ่งและร้านอาซอพรีเมียมอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ และณโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนจากเหล่าทัพต่างๆนะคะ
โอเคครับผมหลบก่อนนะโอเค ครับได้ครับ โบโบโบ